สวัสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อ่า เปลี่ยนชื่อ เอ้ยหลังผมลงคลิปนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ปกช่องนะ เพราะว่าผม อ่า อาจจะเล่นเกมอื่นด้วยนะครับ ไม่ได้เล่นแค่ Melon Sandbox อย่างเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น RFS กันนะครับ RFS นี่ผมเพิ่งโหลดมาวันนี้นะ โหลดของเถื่อนมา ผมขี้เกียจจ่ายตังค์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น อ่า เอ สามสองศูนย์ กันนะครับ ลายเอา ลายนี้นะครับ ไทยแอร์เอเชียนะครับ เดี๋ยวถูกไหมวะ เอามาเลย เออ อันนี้นะครับ เอเชีย ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะบินจาก อ่า กรุงเทพไป อ่า ร้อยเอ็ดกันนะครับ ร้อยเอ็ด บ้านผมเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ปิดตรงนี้ก่อน แล้วมาที่ดอนเมืองขึ้น ส่วนร้อยเอ็ดค่อยไปมาร์กเอานะครับ มันต้องใช้โปรนะ ไปกันเลยนะครับ อันนี้ผมโหลดมาเป็นตัว original เฉยๆนะครับ ผมไม่โหลดโปรนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไม่นานไม่นาน ใจเย็นๆ ใจใจเย็นๆนะ ซิลิเบตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ ตัวเกมมันก็จะเป็นตอนคืนให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นจากตรงนี้นะครับ ดอนเมือง ร้อยเอ็ดอยู่ตรงไหนวะ วี ที ร้อย บี อาร์ ไม่น่าใช่แลมบูคืออะไรวะ อุบลนะ สาลีธานี อุดร อุบล เอ้ย อุบล อาร์ อี นี่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด นี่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  เดี๋ยวสนามบินร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ ปิดเบรก ไปกันเลยนะครับ ไทยแอร์เอเชียของเรา อาร์ อี นะฮะ อาร์ อี ร้อยเอ็ดนะครับ ดอนเมือง เราจะขึ้นจากดอนเมืองนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าคัดจมูกเป็นหวัด เป็นหวัดแต่ก็ต้องไปต่างประเทศแล้วนะครับ <laughs> สามวันที่สามนี่เองนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วครับ เครื่องขึ้นแล้ว โอเค เครื่องขึ้นแล้วครับ เปิดแฟบสักสองแล้วก็เกียร์นะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ปิดแฟบก่อน ผมขี้เกียจใช้แฟบแล้ว โอเค บินขึ้นไปนะครับ ไต่ระดับให้ถึงประมาณ สามหมื่น ฟุตนะ ตอนนี้ผมอาจจะไม่พูดนะครับ แล้วก็อาจจะบินยาวนะครับ ผมก็ไม่ได้อาจจะให้ทุกคนรอนานนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ไปถึง เอ๊ะ ใกล้ถึงสนามบินนะครับ ซึ่งร้อยเอ็ดนี่บ้านผมนี่คือเส้นทางผ่านของเครื่องบินที่ไปลงที่ร้อยเอ็ดเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านมาสามนาทีแล้วความสูงอยู่ที่ หกพัน ฟุต ต้องไต่ระดับอีกนะครับ ผมนี่เล่นเกมเครื่องบินบ่อยนะครับ แต่ไม่เคยเล่นแบบดีๆ ไม่เคยเล่นแบบชีวิตจริงเลยนะครับ ผมเล่น ผมเล่นแบบบ้าๆบอๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนถึง อ่า ใกล้ถึงสนามบินในช่วง landing นะครับ เจอกัน โอเค ตอนนี้ก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไกลจาก เอ่อ ดอนเมืองมากนะครับ ถึงประมาณนี้ก็น่าจะแถวแถวสระแก้วนะครับ ไม่ก็นครนายกนะครับ บินผ่านตรงนี้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะแถวๆนั้นแหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็ต้อง เอ่อ บินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงร้อยเอ็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงร้อยเอ็ดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงครึ่งทางแล้วเป็นโคราชนะครับ ก็เราจะเห็นกองบินหนึ่งตรงนั้นด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้กองบินหนึ่งคืออะไรนะครับ กองบินหนึ่งก็คือฐานทัพอากาศนะครับในโคราชนะ เป็นหนึ่งในฐานทัพอากาศสำคัญที่เป็นฐานบินของ เอฟ สิบหก ที่ไปทิ้งระเบิดนะครับ อันนี้เท่าที่ผมคิดนะ กองบินหนึ่งที่ผมก็เคยไปวันเด็กปีนี้นะครับ ก็สนุกอยู่นะครับ นี่กองบินหนึ่งของเรานะครับ โคราชนะครับ ก็ค่อนข้างเก่า แต่ก็เท่ดีนะครับ ทุกคนเห็นรันเวย์ตรงนี้ไหมครับ นี่ สนามบินโคราชนะครับ สนามบินของโคราชเลยนะครับ ก็ผม อ่า ผมก็ทักเฉยๆนะครับ นี่คือสนามบินโคราชนะครับ ก็ยายผมก็เคยไปนะครับ ไปรับ อ่า ญาตินะครับ อืม ที่นี่ก็โคราชจะมีสนามบินสองที่นะครับ แต่สนามบินโคราชเนี่ย มันจะเล็กๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเครื่องบินเลย มีแต่เครื่องบินฝึกนะครับ ส่วนฐานใหญ่ของโคราชฐานกองบินหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะใหญ่กว่านะครับ น่าจะใหญ่กว่าสนามบินโคราชอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ถึงประมาณแถวๆน่าจะขอบ ขอบ เอ่อ สุรินทร์ เอ้ยไม่ ขอบสารคามนะรอยต่อระหว่างสารคามกับร้อยเอ็ดนะน่าจะอย่างนั้นนะ น่าจะ น่าจะนะ ประมาณนี้น่าจะแถวๆบ้านผมแล้วนะ นี่ ผมบ้านผมก็จะ อ่า ตรงแถวๆ เอ้ย ทาง เป็นเส้นทางผ่านของเครื่องบินลงร้อยเอ็ดพอดีนะครับ แล้วก็รอให้มันขนานกับรันเวย์ เราจะมาดูกัน โอเค ตอนนี้ขนานรันเวย์แล้วนะครับ ผมก็จะทำการเลี้ยวนะครับ ไปเพื่อลงที่สนามบินนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ผมจะทำการ ลงนะครับ ซึ่งมันไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องตีวงเลี้ยวกลับนะครับ แล้วก็ลงอีกรอบนะครับ รอบนี้ผมพลาดนะ ผมกะไม่ถูกนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันรอบที่ผมลงรันเวย์อีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาลง ลงกันนะครับ เล็งอีกนิดนึง ขึ้นอีกนะครับ รันเวย์อยู่ทางนู้นนะครับ Landing Light เปิดแล้วนะครับ พร้อมลงนะครับ นี่อยู่ทางนั้นนะครับ เตรียมเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับ ในคลิป ถ้าเป็นคลิปที่ผมอัดนะ แต่ว่าผมเล่นมาครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ กว่าจะมาถึงร้อยเอ็ดเนี่ย นานมากนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ เร่งเครื่องนิดนึงนะครับ ลดกำลังเครื่องมานะครับ แล้วก็เร่งอีกนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวๆ อ๋อ ไม่นะ เครื่อง เครื่องตกนะครับ ก็สำหรับที่นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คือมัน